ที่หน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแถลงผลการกวาดล้างจับกุมกลุ่มอันธพาลในสถานบันเทิงจังหวัดอุบลราชธานี จากกรณีเมื่อกลางคืนวันที่ 24 กันยายน 2565 มีเหตุทำร้ายร่างกายกันที่บริเวณร้าน 69 บาร์ 69 เลขที่ 69 ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 10 คนได้พังประตูร้านเข้าไปทำร้ายร่างกาย นางสาวจุฑามาศหรือจูนคัชนะอายุ 23 ปี นายปฏิวัติบุญเสนออายุ 19 ปี และนายสุรวิสิทธิ์หรือโก้วิจิตรพานิชยากุล อายุ 33 ปี พร้อมกับทำลายกล้องวงจรปิดภายในร้าน และนำฮาร์ดดิสก์ของกล้องวงจรปิดของร้านที่เกิดเหตุไปด้วย ซึ่งกลุ่มชายดังกล่าวมีความเกี่ยวพันกับแก๊งเอกมัย หรือแก๊งหาดวัดใต้ที่เคยใช้อาวุธปืนสงครามยิงต่อสู้กับแก๊งคู่อริ มีผู้เสียชีวิตจำนวน 2 ราย ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมาก ปรากฏเป็นข่าวดังเมื่อ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้สั่งการให้มีการเร่งรัดสืบสวนคดีคลี่คลายคดีที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนลดความหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากคนร้ายก่อเหตุอย่างอุกอาจต่อหน้าประชาชนเป็นจำนวนมากและยังเกี่ยวพันกับกลุ่มแก๊งที่เคยใช้อาวุธปืนสงครามก่อเหตุยิงถล่มในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งจากการรวบรวมพยานหลักฐานและสอบสวนปากคำผู้เสียหายทราบว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ที่ก่อเหตุมีนายเอกรินทร์หรือเสี่ยเอกเจ้าของร้านเอกมัยเป็นหัวหน้าแก๊งโดยมีสาเหตุเกิดจากนางสาวจุฑามาศผู้เสียหายซึ่งเป็นพนักงานร้าน 69 บาร์ 69 มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับหญิงคนสนิทของเสี่ยเอกทำให้เสี่ยเอกโกรธแค้นยกพวกมารุมทำร้ายนางสาวจุฑามาศและบุคคลที่เกี่ยวข้องในร้าน 69 บาร์ 69 จนได้รับบาดเจ็บ ต่อมาเจ้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาจำนวน 7 รายจากทั้งหมด 15 ราย ตามหมายจับศาลจังหวัดอุบลราชธานีประกอบด้วย 1 นายเอกรินทร์หรือเอกสุทธาเมธากุลอายุ 45 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 33 ถนนหอบำรุง ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี 2 นายกิรินหรือเดียเกลียวทองอายุ 25 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 31/2 ซอยสุขาอุปถัมภ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี 3 นายอรรถพลหรืออิดทัดศรีอายุ 30 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 41/3 ถนนเขื่อนธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี 4 นายยศกฤษหรือเตตุยาใสอายุ 29 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 97 ถนนเขื่อนธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี 5 นายวุฒิพงษ์หรือบัวขาวทองบ่ออายุ 27 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 140 หมู่ 5 ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี 6 นายสุรชาติหรือหนุ่ย ตุยาสายอายุ 27 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 97 ถนนเขื่อนธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี 7 นายชุมพรหรือเหลื่อม สะอาดอายุ 32 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 64 หมู่ 8 ตำบลบุงไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยแจ้งข้อหาว่าปล้นทรัพย์และร่วมกันบุกรุกเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่2คนขึ้นไปในเวลากลางคืน และร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และซ่องโจร พร้อมของกลางกล้องวงจรปิด 6 ตัวและเซิร์ฟเวอร์กล้อง 1 ตัวพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้กล่าวว่าคดีนี้เป็นอีกคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชน กลุ่มผู้ก่อเหตุลงมือกระทำผิดโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย อีกทั้งยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ต้องหาที่เคยก่อเหตุใช้อาวุธสงครามยิงกันกลางเมืองอุบลราชธานีมาแล้ว เชื่อว่ายังมีผู้ก่อเหตุอยู่อีก ดังนั้นจึงต้องเร่งขยายผลจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดให้หมดทุกราย ซึ่งหลังจากนี้จะสั่งการให้ทางตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี มีมาตรการในการป้องกันเหตุลักษณะเช่นนี้ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุรุนแรงเกิดซ้ำรอยขึ้นมาได้อีก พี่น้องประชาชนชาวอุบลราชธานีจะได้อยู่กันโดยสงบสุข มีความเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่านี้ ลดความหวาดกลัวภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด
ทั้งหมดมีการยึดปืนเป็นของกลาง แล้วต่อมามอบปืนคืนให้กับ ผู้ต้องหานะครับนะหลังนะเพราะถ้าประกันออกมาแล้วนะยังมีเรื่องอีกก็ต้องกลับเรือนจำนะครับนะเพราะฉะนั้นที่อยู่